สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 5 กันยายนนะครับกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยรอดท้ายฮานอยนะครับพบกันได้ทุกวันสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 5 ก็ตามนี้ครับ 3 แถวครับแถวแรกปกติครับ65มากับ4381นะครับแถวที่ 2 พิเศษนะครับ24มากับ5789แถวที่ 3 VIP นะครับ34มากับ1589เด่นวันนี้ชนที่ เอาหายไปแถวแล้วสั่น45ครับ มากับ8นะครับ3 1 9นะครับผม4มา45ครับ48 43 41 49 49อีกแล้ว5มา58ครับ53 51 59นะครับ ดอกร้อยวันจันทร์นะครับ2ครับ245ครับ248 243 241 249นะครับ258ครับ253 251 259นะครับ เน้นไปที่วันนี้นะครับมี45 48 58 245ครับ248แล้วก็258สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมวันจันทร์ที่ 5 กันยายน <coughs> ก็ตามนี้ครับขอให้โชคดีแล้วมาลุ้นกัน ตอนเย็นนะครับสำหรับ3หน่อยโชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับ